ท่านผู้ชมครับ คุยกับอาจารย์ศศินเฉลิมลาภอยู่ในเรื่องของปฏิรูปอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มาถึงสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับประชาชนภาคประชาชน ประเด็นจากรัฐธรรมนูญด้วยก็คือการมีส่วนร่วมอาจารย์ศศินในฐานะที่ทำมาจริงๆแล้วด้วยซ้ำกับการเอาการมีส่วนร่วมไปใช้ในการอนุรักษ์ มีบทเรียนยังไงบ้างที่เสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ
คือ ผมว่า มันผิดตั้งแต่ไม่ใช่ผิดหรอกเนาะแล้วรัฐธรรมนูญเรามักน้อยไง
มักน้อยเหรอ
ก็คือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่หนึ่งการให้ข้อมูล
ฮ่าฮ่า
เช่นคุณจะไปตั้งโรงงานคุณจะทำท่าเรือ
ตรงนี้ คนพูดผ่านไปเยอะนะว่าเรื่องให้ข้อมูลนะ
ต้องไปให้ข้อมูล
ฮ่าฮ่าฮ่า
ให้ข้อมูลก็ถือมีส่วนร่วมแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คุณออกไป
ฮ่า
เอาท่าเรือไปใส่เลยฉันเป็นอำนาจรัฐเป็นเผด็จการใช่ไหมไม่บอกต้องไม่บอกก็ได้
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
เพราะรัฐเป็น
พอขยับมาเป็นบอกก็บอกแบบประชาสัมพันธ์อีก
ก็ยังอุตส่าห์บอกใช่ไหมพอบอกปุ๊บก็มา1ให้ข้อมูล2รับฟังความเห็น3ปรึกษาหารือ 4ร่วมเป็นพันธมิตร4ต้องมีการส่งตัวแทนเพื่อใช้สิทธิ์ว่าจะให้สร้างไม่ให้สร้างสร้างจะสร้างยังไง
ห้า ห้า
มันจะไปถึงไหม
ห้าห้า
มันไม่ถึงอ่ะสมมติ
ตอนนี้มันมักจะอยู่ในขั้นตอนไหนกันเนี่ย
ก็มีส่วนร่วมแล้วก็ มีการรับฟังความเห็นไงก็อย่างในรัฐธรรมนูญก็ต้องรับฟังความเห็นประชาชนดังนั้นถ้านับการมีส่วนร่วมมาขั้นที่2เองนะ
ฮะ แล้ว ฮะ และขั้นที่สองนี้อาจจะเทียมๆด้วยนะ
ใน 5-6 ขั้น
รับฟังความเห็นนิดหน่อย
คือตามทฤษฎีฝรั่งเนี่ย
ฮะ
จนถึงแม้แต่ขั้นรับฟังความเห็นเนี่ยปรึกษาหารือมันก็เป็นการมีส่วนร่วมเทียม
อ่า
รัฐธรรมนูญเราเอาแค่เทียมไง
เทียมก็เอาแล้ว
เอาแค่นั้น เทียมก็เอาแล้วนะครับก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วไงมีส่วนร่วมแต่ว่าในทฤษฎีของฝรั่งที่เรานั่งศึกษามาเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ย
ฮ่าฮ่า
มันต้องไปถึงขั้นของการ อันนี้มันไม่ชัดเนาะการร่วมเป็นพันธมิตร
อ่า
เป็นพันธมิตรก็เช่นอาจจะเป็นหุ้นส่วนการเป็นกรรมการท่าเรือนั้นด้วย
คือถ้าตีความรัฐธรรมนูญให้เต็มๆก็คือว่าต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วย
มี ใช่หรือจะสร้างไม่สร้างเนี่ยประชาชนต้องมีสิทธิ์
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่
โหวตมีสิทธิ์ลงคะแนนหรือมีสิทธิ์
ฮ่าฮ่าฮ่า
แสดงความเห็นชัดๆหรือต้องมีสัดส่วนของการตัดสินใจด้วยอะไรแบบเนี้ย
ฮ่า
หรือถ้าแม้จะสร้างได้ที่มันจะเกิดปัญหา มันก็ต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขปัญหานั้นต่อไปแต่รัฐธรรมนูญไม่มีนะตัวนี้
ฮ่า อ่า
ถ้าสร้างได้คือหนึ่งต้องทำ EIA มีองค์กรอิสระให้ความเห็นประกอบอันที่2อันที่3ก็คือว่าต้องรับฟังความเห็น
ฮ่า
รับฟังความเห็นก็ตั้งกรรมการขึ้นมาคนหนึ่งบอกมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ข้อดีดีกว่าและมีความจำเป็นก็สร้างได้
ซึ่งอาจจะต้องกระโดดไปใช้เรื่องประชามติอีกทีหนึ่งซึ่งยังไม่เคยใช้
ประชามติก็แพ้ ประชามติทำไม่ดีโอ้โหเพราะว่าเวลาที่มันจะเข้าไปเนี่ยมันจะมีนักการเมืองที่ไล่มาตั้งแต่เป็นลูกน้องนายกกันแหละไล่เป็นทอดทอดทอดมาดังนั้นการเกณฑ์คนมาตัดสิน
<laughs> ฮ่า ฮ่าฮ่า อ่า
ประชามติเนี่ย
ฮ่า
สมมติยาวท่าเรือปากบาลา
ฮ่า
คนทั้งประเทศจะได้ประโยชน์ คนทั้งประเทศก็
อืม จะเข้าใจแค่ไหนด้วย
ลงมติเอาไม่เอาท่าเรือเราเอาปุ๊บจะมีแลนบริดจ์
อ่า ฮ่า
ปรากฏว่า แล้ว11หมู่บ้านที่ทำประมงเขาจะชนะได้ไงถ้าคุณเอาประชาธิปไตยแบบนี้มามันก็ไม่ได้
ฮ่า ฮ่า
มันก็ต้องรับฟังความเห็นแล้วก็มีคนตัดสินอย่างที่เป็นธรรมแล้วก็
มันไม่ใช่แค่เรื่องการลงคะแนนแต่มันเรื่องเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัญญาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ใช้ปริมาณไม่ได้ด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างสมมุติว่าถ้าจะทำเหมืองแร่เหมืองหินก่อสร้างเนี่ย
ฮ่า ฮ่า
เหมืองหินก่อสร้างวันนี้มีการลงประชามติไม่ได้โดยตรงเลยนะผ่านอบต.ในระดับอบต.แต่เหมืองหินภูเขาลูกที่เขาระเบิดหินเนี่ยมันอยู่ในระดับหมู่บ้านเองระเบิดไปเนี่ยหมู่บ้านเดือดร้อน
ฮ่า อ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า
แต่คนทั้งตำบลเป็นคนได้ใช้หิน
ฮ่า
ดังนั้นหมู่บ้านนั้นไงๆก็โดนระเบิด
อืม
ไงๆก็โดนรถบรรทุกวิ่งผ่าน
ซึ่ง
แต่ถ้าลงประชามติ
คนที่ได้ใช้หินต่อไปก็อาจจะได้รับอันตราย
แต่ถ้าเกิดลงประชามติในสเกลของหมู่บ้านเนี่ยไอ้เหมืองนี้เกิดไม่ได้หรอก
ตามมาด้วย ฮ่า
มันผิดสเกลไงแต่คนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยคือสเกลระดับนี้
อืม ฮ่า
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดังนั้นจะมาเป็นประชามติไม่ได้แต่มันต้องเกิดกระบวนการต่อจากรับฟังความเห็นนั้นต้องปรึกษาหารือ
ฮ่า
เข้ามาดูว่ามันจะเกิดอะไรตรงไหนยังไง
ฮ่า
ต้องฟังกันอ่ะ
ไม่ใช่ตั้งธงแล้วจะทำให้ได้อย่างเดียว
ใช่มันต้องไม่ตั้งธงหมู่บ้านนี้เอาหินไม่ได้ต้องไปเอาหมู่บ้านอื่นที่มีผลกระทบดิไม่ใช่ว่าเป็นหมู่บ้านที่อบต.
ฮ่า
มีเส้นว่าฉันเป็นพ่อค้าวัสดุก่อสร้างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้กระบวนการนี้ยังไม่เป็นจริงอย่างที่อาจารย์ว่า
เป็นเทียมไง
เป็นเทียม
ตามทฤษฎีก็เป็นเทียมอยู่แล้วคือรัฐธรรมนูญเราเอาแค่นี้ไง
<laughs> แล้ว
แต่ถ้าเอาจริงมันก็ไม่ได้เพราะว่าถึงแม้เทียมเทียมเนี่ยนะก็ยังทำไม่เป็น
ฮะผมติดตามจากการตรวจสอบที่เป็นอนุกรรมการสิทธิ์เนี่ย ปัญหาสำคัญอยู่ที่ราชการไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์การมีส่วนร่วมอย่างที่ว่ากัน
ก็ราชการเขาจะบอกว่าเขาทำตามรัฐธรรมนูญไม่ได้เขาทำได้เฉพาะมีพรบ
ฮะ ซึ่ง
ถ้ามีพรบมาปุ๊บเขาจะปฏิบัติตามมาตราเขาไม่ผิดเลยนะ
พรบเขายืนตามพรบที่ไม่ได้แก้อนุวัตตาม
รัฐธรรมนูญแต่เขาไม่ปฏิเสธหรอก
รัฐธรรมนูญ ฮะ
แต่เขาทำไม่เป็นมันขึ้นอยู่กับว่ามันข้าราชการนี่เป็นอะไรก็เป็นแบบอะไรนะเป็นเจ้าคนนายคนเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าให้มาทำกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ย
อ่า ฮะ อืม
มันเขาทำลำบากเหมือนกันนะ
ฮะ ฮะฮะ
ไปมานั่งแบบกระบวนการมีส่วนร่วมมันต้องเริ่มจากสภากาแฟก่อน
ฮะ
ในเทคนิคของมันนะสภากาแฟก็คือจริงๆกินเหล้าก็ได้นะแต่มันก็ต้องลงไปนั่งคุยในบรรยากาศที่มันไม่เป็นทางการจนกระทั่งเข้าใจความรู้สึกไม่ใช่เข้าใจข้อมูล
ฮะ ฮะ
เข้าใจประเด็นเข้าใจความรู้สึกเข้าใจข้อขัดข้อง
อาจารย์ศศินพูดแล้วทำให้ผมนึกถึงดร.เทียนชัยวงศ์ชัยสุวรรณก็บอกว่าตะวันออกเลยนะเจรจาไม่ใช่หมายถึงบนโต๊ะ ต้องกินข้าวกันแล้วคุยกัน
ไม่ได้กินทีเดียวด้วย แล้วแรกๆไม่ใช่อยู่ดีๆคนไม่รู้จักกันไปกินข้าวนะก็ไปเจอกันก่อนกว่าจะกินข้าวได้เนี่ยมันก็
<laughs>
ใช้เวลานะฮะไม่ใช่ว่าโอ้ยผมเจ๋งมากไปนั่งขัดสมาธิกินข้าวชาวบ้านผมสามารถไปกล่อมชาวบ้านไม่ใช่มันต้องไปฟังเขาจนกระทั่งเอามาออกแบบร่วมกัน
ใช่ใช่ใช่ อ่า ฮ่าฮ่า อาจารย์ฟังมาเยอะสะท้อนให้ทีชาวบ้านตื่นตัวการมีส่วนร่วมในระดับไหนยังไง
ผมว่าเขาพร้อมนะฮะ
ยังไงบ้างเป็นรูปธรรม
ชาวบ้านเนี่ยก็ตื่นตัวว่า มันจะมีโครงการอะไรเข้ามามันจะกระทบต่อวิถีชีวิตอะไรกับเขายังไงเนี่ยมันก็มีแต่ว่า
ฮ่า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  ฮ่า
มันไม่มีการเอาข้อมูลจริงๆไปให้เขาไงว่ามันจะมีผลกระทบยังไงมันจะมีแต่ข้อดีเสมอ
ใช่เหมือนกับโฆษณาโทรทัศน์อ่ะ
นะครับ ส่วนชาวบ้านเขาต้องคิดเอาเองว่า
ฮ่า
มันจะมีผลกระทบอะไรกับเขา
ใช่
นะฮะ
และก็อาจจะต้องอาศัยนักวิชาการที่ยังพอจะมีช่วยชาวบ้านบ้าง
มันก็
ให้ไปอ่าน EIA ภาษาอังกฤษนะ ลำบากอ่ะ
ก็
แล้วเวลาที่เขาทำมาหากินนะ เขาจัดกันยังไงเขาโตยังไงกับเรื่องแบบนี้
มันก็ ใครฮะเขาโตยังไงชาวบ้านเหรอ
ชาวบ้านนี่
ก็ มันจะต้องเกิด มันก็จะต้องเกิด คนที่ตื่นตัวมันก็เหมือนกับการเมืองระดับชาติ
ห้า ห้าห้าห้า
นะฮะ ผมว่าเขาตื่นตัวมาจากระดับท้องถิ่นก่อนที่จะมาสู่
ระดับชาติ
ระดับประชาธิปไตยวันนี้ด้วยนะ
ห้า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 
ฮะมันก็จะเกิดว่าเมื่อมันเกิดมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันจะมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะมาทำลายวิถีชีวิตหรือเขาเดือดร้อนแน่ไม่ต้องทำลายวิถีชีวิตอ่ะ
ห้า
เอาโรงงานมามันเหม็นแน่ไม่ต้องมาวิถีอะไรมันใช่ไหมฮะมันปล่อยโอ้โห หรือว่าเหมืองทองมาเนี่ยขุดบ้านเราแน่
ตกลงบ้านเรานี่นะ
มันไม่เกี่ยวกับวิถีแล้วมันเอาไปทั้งบ้านเลย
ชาวบ้าน ส่วนใหญ่เติบโตจากสิ่งที่จะมาเกิดผลกระทบกับเขาหรือว่าเกิดแล้วก็ตื่นตัวขึ้นมา
ครับ มันก็มีทั้งหมดนะครับมันก็เห็นตัวอย่างด้วยไงฮะมันเห็นตัวอย่างกันด้วย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ครับแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเราจะก้าวข้ามมากกว่าที่เพียงผลกระทบกับตัวเองได้ยังไง อาจารย์ศศินมีบทเรียนกับเรื่องนี้ไหมที่เห็นชาวบ้านมาคือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเฉพาะเรื่องใช่ไหม ที่เข้ามาในชุมชนเขาและเขาก็ตื่นตัวขึ้นมา จะก้าวข้ามไปสู่การอนุรักษ์ไม่ใช่เพียงแค่หน้าหมู่บ้านเขาอย่างไร
ผมว่ามันเป็นประเด็นสาธารณะไง
ฮะ
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นชุมชนเนี่ยเขาก็ออกไปจากเรื่องส่วนตัวเขาแล้วไงมันก็ออกมาสู่ชุมชนของเราพอชุมชนของเราปุ๊บอ้าว
ฮะ
ก็เป็น ท้องถิ่นของเราเป็นออกจากชุมชนก็เป็นเฮ้ยนี่เวิ้งทะเลของเราเพราะทะเลนี้มันเชื่อมโยงกันไปกับเฮ้ยลุ่มน้ำของเรา
ฮะฮะ ฮะ
พอลุ่มน้ำของเราระบบ นอกจากระบบธรรมชาติก็มีระบบเศรษฐกิจเฮ้ยระบบเศรษฐกิจของเรา
ฮะ แต่ต้องมีคนไปทำงานด้วย
มันก็ต้องมี
ทำงานชุมชนด้วยทำงานมวลชนด้วย
คนทำงาน มันต้องมีคนทำงานมีคนทำงานไม่ว่าจะเป็นตัวชาวบ้านเองตัวนักวิชาการหรือตัว
ฮะฮะ
องค์กรภาคเอกชน
สิ่งที่ NGO เคยทำเดี๋ยวนี้ชาวบ้านมาทำเหมือนกับ NGO ทำก็เยอะใช่ไหม
ก็มีเยอะมีเยอะ
แต่เขามีข้อจำกัดในเรื่องการทำมาหากิน
ก็มีข้อจำกัด
เวลาที่จะต้องใช้
กับความคิดที่จะต้องมีระบบมีอะไรนิดหน่อยเวลาที่ต้องเจรจากับรัฐอะไรแบบนี้แล้วก็ยังมักจะถูกครอบงำด้วยวิธีเจรจาแบบการเมืองที่เขาเห็นมาอะไรแบบนี้
อ๋อ
นะฮะทักษะอะไรแบบนี้
หมายถึงว่าทางฝั่งหัวคะแนนอันนี้ก็มีชุดความรู้อีกชุดหนึ่ง
แล้ว ใช่ <laughs> มันก็จะมีนะ
อาจารย์ศศินถ้าอย่างนั้นเนี่ยโดยภาพรวมสำหรับการ ปฏิรูป การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อยากให้อาจารย์เสนอไว้ในเชิงสรุป เพื่อ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ายังคุยกันน้อยมากนะครับกับมวลมหาประชาชนครั้งนี้
ก็เอาไอ้ตัวยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลนี้ชูขึ้นมาหนึ่งลดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำเติบโตอย่างเป็นมิตรกับธรรมชาติอย่าไปเรียงลำดับเฮ้ยเรียงลำดับนี้สำคัญนะฮะสำคัญมากเพราะมันเห็น
ฮ่าฮ่า ยังไงยังไง
สมมติเอาลดความยากจนดังนั้นอะไรก็ได้คุณจะกระตุ้นรถยนต์คันแรกเพื่อกระตุ้นการจ้างงานอันนี้คือลดความยากจนเอาอุตสาหกรรมสกปรกเข้ามาเพราะว่าประเทศเรายังเป็นยากจนอยู่ก็เป็นข้ออ้างของการลดความยากจนตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เรียงลำดับเนี่ยสำคัญ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนแต่ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะเอาแต่สิ่งแวดล้อมจนยากจนไม่ใช่มันก็ต้องเอาขึ้นมาก่อนว่าเราจะเติบโตที่ พอดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชุมชนไม่เดือดร้อน
ฮ่า ฮ่า
แล้วในขณะเดียวกันก็จะต้องอยู่ดีกินดีค่อยๆพัฒนารายได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำ เดี๋ยวไปลดความเหลื่อมล้ำทีหลังเดี๋ยวหาว่าไม่สนใจคนจนอีกก็ไม่ใช่นะฮะทั้งหมดเนี่ยมันต้องอะไรนะบูรณาการ
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยทำให้ผมคิดว่า
แต่ผมเอา Green Growth ขึ้นก่อนนะ
อย่าอนุรักษ์ธรรมชาติลอยๆโดยไม่มีคนไม่มีชุมชน
ใช่ครับไปไม่อนุรักษ์ลอยๆไม่ได้หรอก
ไม่ใช่สวยงามแบบ
ไม่
ในจินตนาการ
ใช่ครับมันต้องจัดการทั้งหมดคือ
ชนชั้นกลาง
management คือต้องจัดการ
ต้องมีการจัดการเข้ามาด้วย
ต้องมีการจัดการเข้ามาด้วยแล้วทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน
ฮะ ฮะ
ไปหมดนะฮะไม่เช่นว่าคุณยกเลิกน้ำท่วมเงี้ยคุณยกเลิกฝัดเวบริเวณตะวันออกของกรุงเทพเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
ฮะ ฮะ
เราก็จะต้องอยู่กันในเมืองที่ไม่มีสีเขียวเลยแล้วก็โอ้โหกลายเป็นเมืองที่ไม่มีที่ระบายน้ำเลยอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
มันก็จะเกี่ยวข้องกันไปหมด
ลดการเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมีประเด็นปฏิรูปชัดเจนอยู่แล้วนะหลายส่วนก็พูดกันอยู่แต่อาจจะมีรายละเอียดที่ต่างกัน ก็เป็นเรื่องของคนเรื่องของชุมชนที่ใส่เพิ่มเติมเกี่ยวเนื่องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ
มันเป็นเรื่องเดียวกันใช่เพราะว่าอย่างคนที่ถูกลุกล้ำจากทุนเนี่ย
ฮะ
มันก็เหลื่อมล้ำทางสังคมอยู่แล้วคุณต้องให้สิทธิ์เขาดิให้สิทธิ์เขาตัดสินใจเรื่องวิถีชีวิตเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้เหลื่อมล้ำเรื่องรายได้อย่างเดียวแต่เหลื่อมล้ำเรื่องของสิทธิ์เรื่องของความภูมิใจเรื่องของสิทธิ์ในการที่จะ
ฮะฮะ ฮะ
ดำรงอยู่ให้ อย่างเท่าเทียมอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับอันนั้นสำคัญ
ฮะฮะ ในภาวะความตื่นตัวเรื่องการปฏิรูปที่สูงมากของคนไทยครั้งนี้ งานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงมูลนิธิสืบนาคเสถียรมีอะไรที่จะปรับตัวเพื่อไปพร้อมกับประชาชนในการอนุรักษ์ได้มากขึ้นด้วยไหม
ผมว่ายังไม่ค่อยชัดเจนนะ
ฮะ
เรื่องอนุรักษ์ไอ้ปฏิรูปสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ผม
ฮะฮะฮะ มีแต่ปฏิรูปเรื่องอื่น
มีแต่ปฏิรูปเรื่องอื่น
มากซะหน่อย ฮะ
ผมก็ยังไม่ค่อยได้คิดอะไรเรื่องนี้แต่ก็คิดว่า1
ฮะ
EIA เนี่ย มันถูกพัฒนามาเมื่อ20 ปีที่แล้วมันต้องถูกปรับแล้วล่ะ
ครับ
แต่อันที่สองอันที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่ผมบอกลำดับไง
ฮะ
เรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องเดียวกับฐานทรัพยากรเรื่องเดียวกับฐานชุมชน
ฮะ ฮะฮะ
มันต้องถูกยกขึ้นมาเป็นเรื่องเดียวกับความเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องเดียวกับการลดความยากจนโดยการมีฐานทรัพยากรที่ดี
ฮะ ฮะ
ก็คือไม่ใช่ไปทำลายฐานทรัพยากรแล้วบอกว่าเขาจนไม่ใช่เขาอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องมีวิธีคิดแบบนี้
ครับ
นะครับต้องปฏิรูปความคิดเรื่องนี้ก่อนแล้วพอได้นักการเมืองมามันก็ต้องมีนักการเมืองที่มีพลังในการที่ไปทำงานเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เป็นกระทรวงเกรด ดีด็อกเป็นกระทรวงที่เอาใครก็ไม่รู้มานั่งแล้วไม่รู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเลย
ฮะฮะ ชัดเจนครับที่จะต้องเพิ่มเติมเรื่องการปฏิรูปการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติขอบคุณมากครับอาจารย์ศศินครับ
นะฮะ ครับสวัสดีครับ
และท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ช่วยกันคิดพิจารณาพูดคุยแลกเปลี่ยนนำเสนอ ทาง Facebook นะครับทางโซเชียลมีเดียเพิ่มเติมเพื่อให้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นอีกประเด็นหนึ่งกับการปฏิรูปครั้งนี้ไปด้วยกันได้อย่างสง่าผ่าเผย ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต